สบายดีพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน วันนี้ก็มาพบปะเพาะกันคือเก่ากับหมอบ้านนอก หมอสิเข้าสวนมานี่หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มาหาหน่อไม้ที่เฮาปลูกไว้หั่นล่ะ หน่อไม้เลี้ยงน้อง หากินยามแลงพี่น้องเอ้ย จักมันสิได้หรือบ่ได้ล่ะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย บ่ทันเห็นจักหน่อจักอันเลย ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่ามันสิได้จักหน่อจักอันพี่น้องสิพ่อแกงบ่หรือบ่แกงเนาะเสียไปแกงอยู่เฮือนเจกับเราพี่น้อง เอาไปให้เขา แม่น้องอันสั้นเขาพวกนั่นแหละแกงพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามันสิมีจัก อันสิมีพ่อแกงอยู่บ่พี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ก้อนนี่บ่เห็นพี่น้อง โอ้เด้เด้เด้พี่น้องเห็นแล้วนี่ เอ้ย มีแล้วมีแล้วมีดบ่มีเออผ้าเสียมบ่มีเสียมีดตัดเอาพี่น้อง นี่ หน่อไม้ หน่อไม้หวานพี่น้อง น้อยๆก็สิเอาพี่น้องเอ้ย เป็นหน่อเป็นแหนงมันตัวนี้พี่น้อง อืม โอ้ อ่อนๆตัวนี้ อ้อหน่องามเลยตัวนี้พี่น้อง มีดมันสิเอาได้คือเสียมบ่ดีเนาะ บ่มีอันบ่มีเสียมก็เลยเอามีดปาดเอาพี่น้อง ยากเนาะมันคืออัน มันคือเอาเสียมนะพี่น้อง โอ้ โอ้ ได้บ่ได้ต้องเอาใหม่ตัวนี้ มันหักกุยแล้วพี่น้องไอ้ตัวนี้ นอนแนงมันก็เอาหมดพี่น้อง แซ่บคือเก่าพี่น้อง นี่ หน่อแหนงมันก็หักเอาหมดพี่น้อง นี่ ตัดโลด เฉพาะแกงเอาพี่น้อง เอาเลือดได้หน่อแหนงมันนี่ก็ดี นี่ เอาหมด แล้วมาพอแกงได้ ก็หน่อไม้น่ะหลายแต่หน่อไม้นั้นบ่หลาย อืม มีแต่กอพี่น้องเอ้ย มีแต่กอแต่ว่าหน่อไม้ผัดบ่หลาย กุ้ยยังอันนี้เพี้ย เพี้ยอยู่ในหน่อไม้นี่ แน่หมดเลยพี่น้องมันสิได้พอกินอยู่บ่ฮะ มันสิได้พอแกงอยู่บ่ หมดหลายพี่น้อง ไม่ได้เด็กกอนี่ก็ดี ทำเบิ่งกอนี่อีกพี่น้อง หน่อไม้หลายกอแต่ว่า หลายแต่กอหน่อบ่มีพี่น้องเอ้ย หน่อแหนงน้อยมันก็หักเอาซะ ได้น้อยเดียวสิพอแกงอยู่บ่นี่เนาะ ไปเบิ่งกออื่นอีกก่อน ว่าสิแกงหน่อไม้กินยามเช้าๆพี่น้อง แล้วก็หน่อไม้ท่านนี่ก็ หากว่ามีหน่อไม้ มีแต่กอพี่น้องเอ้ย ได้บ่หลาย เฮ็ดจังไหนบาดนี่ ก็พอกิน มาแต่น้อยเดียวหนึง แต่น้อย มาหามาหาเบิ่งกอเก่าอีกพี่น้อง มาหาขุดค้นมองในกอตัวนี้ หมดคักปานหยัง หมดคักปานหยังพี่น้อง หมดคักหมดคัก หมดคักปานอีสัง หาหน่อไม้ครั้งเดียวนั่นก็ครั้งแรกกับแกงบ่พอกินบ่พอแกงพี่น้องบ่แม่นแกงบ่พอกิน หน่อไม้อันนี้ ก็บอกไกลายนะพี่น้อง เฮ้ย อะไรหน่อไม้หน่อเดียวสองหน่อ เห็นหาอยู่เพื่อนนี่พี่น้องไปหาตื่มกัน เอาเมื่อให้เขาไปหา หาตื่มอีก โอ้ยตัวนี้ได้สะ ตัวนี้ กินได้ว่าตัวนี้กันเนาะสูงสูงนั่นนี่ ป้าไว้ซะตัวนี้ ให้มันออกเหยาะซะ เพตตี้ น้ำไม่ เอาเสียมมาเลยพี่น้อง เสียมจะมาขุดเขี่ยหาบัดนี้ เขี่ยไปเห็นเขี่ยมาเห็นขาบงูพี่น้อง แต่ย่าน อ้ายนอนแนงๆหน่อยๆนี่ก็เอานั่นนี่ นี่ หน่อยๆก็เอาพี่น้อง นอนแนงมันพี่น้องแกงกินแซ่บเก่า อ้าวหกอะไร อืมตัวหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็ห้องวันนอไม้ นี่ นี่ เลย หน่อไม้อันนี้พี่น้อง หมดแล้วจ้ะ หมดขักปานหยังบ้านนี่ หมดขักปานหยังบ้านนี่ มาหมองนี่พัด มาก่อนผมมีสาบงู ขาบงูเห่าพี่น้องเอ้ย ต้องใช้อยู่นี่มันจะงูเห่านะ อุ้ยอันตรายพี่น้องเอ้ยขาบงู เป็นขาบงูก็เลยย่านพี่น้อง หักเอาเท่าตัวนี้ค่ะ ญาติแก่ๆญาติสูงๆก็หักเลย มันบ่มีเด้เอาตื่มกัน พอพ่อบ่เนี่ย พอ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 ได้บหลาย สิเมื่อหาตื่มอยู่บ้านอีก มาอยู่บ้านอีกพี่น้อย ได้น้อยหนึ่ง อันนี้มาหาอยู่โรงพยาบาลพี่น้อย ที่โรงพยาบาลกอทมของเอ่ยเพิ่น แล้วก็ซื้อขึ้นไปอยู่เฮือนอีกบัดนี้พี่น้อยมีอยู่เฮือนก็มีของหมอเองอะนะปลูกนะสิไปอยู่เฮือนให้ตื่มกันพี่น้องอะไปพอกันอยู่เฮือนหมอบ้านนอกพี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้ก็มาหอนเฮือนแล้วพี่น้อง ไปหาตื่มกันหลายกอยเลย คิดคำไปหา พ่อมันได้จักอันทิ้งคำ
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ สบายดีเห็นไหม
สวัสดีป่าลุง
น้ำไม้ไม่แต่นอนใหญ่ๆพี่น้อง
ไม่ใช่วัน
มนุษย์ครับเที่ยวกันไหนคิดคำจะได้เข้ากัน แกงหน่อไม้วันนี้พี่น้อง
มีคำประคาหาตื่มเด้อ จะอร่อย
หาเติมนี่ก็เป็นร้อยได้บ่หลายปานใด
ลอยออก
อ้าผู้ พี่นางเอาติบขาวบักใหญ่มาถ่ายกินแกงหน่อไม้
อย่าลิ้นทำยา
โอเคพี่น้องมาหอนนี่กะ จะได้ล่าสำเร็จพี่น้อง ถ่ายกินแกงหน่อไม้
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุงอย่าลืมผักกระไหลกดแชร์
มาบ้านนอกเลยเด้อ
ต้อง เมเกาเรากินคำในลูกปลาลุงอย่าลืมผักกระไหลกดแชร์ช่องงอวันนางในลูกปลาลุงอย่าลืมผักกระไหลกดแชร์ช่องเรอันซันในลูกปลาลุงเวลาปลาลุงสบายดีปลาลุง